สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเล่าเรื่องราวทัชใจของ The Special One ใช่แล้วครับ โชเซ่ มูรินโญ่กับการกลับมาคุมทีมเบนฟิก้าในรอบ ยี่สิบห้า ปี ครั้งนี้เขากลับมาเพื่อทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขากลับมาเพื่อพาทีมชนะ เขากลับมาเพื่อสร้างบรรยากาศทีมให้มั่นใจและคืนชื่อเสียงให้กับสโมสร และนักเตะทุกคน และนี่คือสิ่งที่เขาพูดในห้องแต่งตัว รู้ไหมว่าฉันมาที่เบนฟิก้าเพื่ออะไร ฉันมาที่นี่เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของสโมสร ตัวฉันเอง และพวกนายทุกคนกลับคืนมาอีกครั้ง โดยการพาทีมนี้ไปคว้าแชมป์ให้ได้ เมื่อเราเป็นแชมป์สโมสรจะได้ชื่อเสียงกลับมา ฉันได้ชื่อเสียงกลับมา พวกนายโด่งดังขึ้น และฉันดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันมัน พวกเราได้แชมป์ พวกเรามีชื่อเสียง พวกเรามีสถานะ พวกเราจะมีความสุข และนั่นแปลว่าพวกนายทำสำเร็จ ฉันก็สำเร็จไปด้วย ตอนนี้เราร่วมหัวจมท้ายกันแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะออกไปเอา สาม แต้มเท่านั้น โดยไม่มีข้อแม้ แล้วก็ถึงเวลาลงสนาม เกมแรกของเขา เบนฟิก้าเอาชนะ เอ วี เอส ไป สามต่อศูนย์ เฮลรี่ ซูดากอฟยิงประตูแรกในครึ่งแรก แวงเจลิส พาวิลิดิส ยิงจุดโทษ และฟรานโจ อิวานโนวิช ยิงเพิ่มจบเกมด้วยชัยชนะแบบชัดเจน มูรินโญ่พูดถึงสิ่งสำคัญของเกมนี้ว่า งานไม่ได้หนักหรือเยอะมากนัก สิ่งที่สำคัญคือการช่วยให้ผู้เล่นมีความมั่นใจ พวกเขาอยากชนะ และพวกเขาอยากรู้สึกสนุกกับความรับผิดชอบของตัวเอง การสร้างความมั่นใจและความตั้งใจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมชนะ นี่แหละครับ เจ้าของฉายา The Special One ขนานแท้ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะออกไปคว้า สาม แต้มเท่านั้น เบนฟิก้ายังคงไม่แพ้ใครในลีกฤดูกาลนี้ รั้งอันดับ สอง ตามหลังปอร์โต้ สาม คะแนน และยังมีเกมตกค้างอีกหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงเล่น โอกาสไปสู่แชมป์ยังเปิดกว้างสำหรับพวกเขา เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะ แต่เป็นบทเรียนเรื่องความเชื่อมั่นในการทำงานร่วมกัน และการไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทาย จำไว้นะครับเพื่อนๆ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วออกไปคว้า สาม แต้มเท่านั้น และนี่คือเรื่องเล่าขอบสนามจาก scorefootball ดอท คอม ศูนย์รวมความมันที่ครบครันของคอลูกหนังที่ไม่ควรพลาด
Here, though, is Frank Lampard with a chance! Is that the goal that will seal the Premier League title?
The arrival of a new high-profile coach. They really believe their team can win the championship for the first time in fifty years.
And no one anywhere near them from Bolton. And Lampard can secure the championship here. Frank Lampard.
Chelsea are the champions fifty years on. Jose Mourinho has shown the world that he is indeed the special one that he announced himself as.
นี่คือ scorefootball dot com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู